หลายคนคิดว่าการที่เราจะร่ำรวยขึ้นหรือมี wealth มากๆนั้น เราต้องมีปัญญาที่มากขึ้น ไปเรียนรู้ทักษะต่างๆ มากขึ้น มีสติ มีสมาธิ มีปัญญาที่จะทำให้เรานั้นก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้ แต่ขอบอกเลยนะครับว่ามีแค่ปัญญาอย่างเดียวนั้น ไม่เพียงพอในการทำให้เรานั้นมีความมั่งคั่งแบบยั่งยืนนะครับ เน้นย้ำนะ มีความมั่งคั่งแบบยั่งยืน เพราะหลายๆ คนก็คงนั่งสมาธิเพื่อให้เรานั้นมีสติ มีสมาธิ มีปัญญาที่สูงขึ้น ปัญญานะครับเป็นหนึ่งในห้าเสาหลักในการที่จะทำให้เรานั้นสร้างความมั่งคั่งได้แบบยั่งยืนเลย เพราะว่าการที่เรามีปัญญา มีไอเดีย มีความคิดแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีเสาหลักที่สองในการที่พูดถึงเรื่องของการวางแผน คุณนั้นจากความคิดที่ได้มา อุตส่าห์นั่งสมาธิมาทั้งวันทั้งคืน เจ็ด วัน สิบ วัน ได้ไอเดียใหม่ๆมา แต่คุณยังไม่ได้ลงมือในการวางแผนนะครับ คุณนั้นจากไอเดียมันก็ออกไปสู่การกระทำไม่ได้ ไม่มีการกระทำไม่มีการลงมือทำก็ไม่มีเงินเข้ามาหาตัวคุณ ถูกต้องครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำก็ไม่มีเงินเข้ามาหาตัวเรา เพราะฉะนั้นการมีปัญญาอย่างเดียวนั้นไม่พอคุณต้องมีอีก สี่ เสาหลักด้วยเช่นกัน ใครที่สนใจ ห้า เสาหลักนะครับในการสร้างความมั่งคั่งนั้น กดติดตามนะครับ แล้วกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ